ใครที่วาง เค ยี่สิบสี่ ไปแล้วไม่ไม่ชดเชยรอบแอร์นะครับ อ้าวกด เอ ซี ดู อ่าดูค่าครับผม ชดเชยรอบแอร์นะครับ ใครมีปัญหาวางเครื่องมาแล้วมีปัญหาเรื่องแอร์ก็ทักมาสอบถามกันได้ครับ อ่านค่าได้ทุกค่าครับผม นี่ wiring ครบ เดี๋ยวดูโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดติดนะครับ ไม่มีโค้ดติด